สวัสดีครับ
คุณให้ผมมาทำอะไรเนี่ย
นั่นน่ะดิคุณ
โอ้แม่งโคตรร้อนเลย
สุด
อ่ะสวัสดีผมนนท์ครับ
ๆ ผมมิตรครับพี่พี่
อ่าวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องของสองล้อค่ายค่ายหนึ่งก็แล้วกัน
ใช่อะไร
อ่าเป็นของ Honda
ฮอนด้า
ใช่
อืม
วันนี้เราก็หยิบในเรื่องของ Honda เป็นตัว ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เราจะมา
รุ่นนิยมเลยนะ
ใช่เราพูดถึงเรื่องรุ่นนิยมเลย
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ย Honda ซี บี อาร์ เนี่ยมันเริ่มผลิตมาตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบสามใช่ก็สิบกว่าปีแล้วนะ
กี่ปีละ สิบอืม
ถือว่าตอนนั้นเนี่ยที่ผลิตมารุ่นโมเดลรุ่นแรกเนี่ยเขาทำมาเป็น หกร้อยห้าสิบ เอฟ หกร้อยห้าสิบ เอฟ ตอนนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นในเรื่องของพวกเครื่องยนต์สี่สูบเลยนะครับไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าเดียว
อืมใช่
ตอนนั้นก็ยังผลิตตอนที่ผลิตมาเนี่ยยังเป็นรถที่เป็นใช้ไฟหน้าหลอดอยู่ซึ่งตัว หกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ยเนี่ยคุณเคยใช้คุณเคยใช้คุณรู้ว่ามันจะเป็นรถที่เป็นสไตล์
อืม
sport touring ที่ใช้ค่อนข้างดีมาก
ถูก ใช่
และรถเนี่ย smooth มากคุณคุณใช้มาความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างอะ
คือมันเป็นรถที่ว่าตั้งแต่ใช้มานะห้าหกปีนะ แม่งไม่มีปัญหาอะไรเลย
อ่า
เออ
ก็คือต้องดูแลมันหน่อยอะ
นิดนึง นิดนึง
นิดนึง
นิดนึง
มันเป็นรถที่ลากยาวๆได้เลย
ยาวจริงๆใช่
แต่ต้องดูแลมันคือรถรถทุกรุ่นมันก็ต้องดูแลมันหมดแหละ
มันก็ต้อง service อะนะเออ
ใช่แต่ว่า Honda เนี่ยมันเป็นรถที่ทนมากประหยัดน้ำมันมาก
จริง สุด
และที่สำคัญเลยก็คือเป็นรถที่ service ถูก
ๆ จริง อันนี้ไม่ไม่แรงนะเรื่องค่า service อย่างเงี้ย
ใช่
อย่างไปศูนย์หรือว่าอะไรเงี้ยทีหนึ่งอะเต็มที่นะคุณแบบประมาณ สามพัน สี่พัน ไม่เกินนี้นะแบบเรา service ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่พวกตั้งวาล์วอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ไม่แพงไม่แพง
เคยเคยตั้งวาล์วมันประมาณเท่าไหร่
ถ้าตั้งวาล์วที่ศูนย์เลยเนี่ยเฉลี่ยนะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆถึงหมื่นห้าไม่เกินนี้
หมื่นต้นๆถึงถึงหมื่นห้าและคุณใช้ไปประมาณกี่โลล่ะถึงได้ตั้งอ่ะ
ใช่ สองหมื่นสี่ตามระยะเลย
สองหมื่นสี่
ตามระยะ
อ่าก็ถือว่าได้ใช้นานๆเลย
ใช่
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย Honda ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ เนี่ยถ้าพูดในเรื่องในเรื่องของพวกเครื่องยนต์เนี่ยเขามีแรงม้าอยู่ประมาณเขาเคลมกันมาว่าประมาณแปดสิบห้าแรงม้านะ
แปดสิบห้าแรงม้า
ใช่แล้วก็แรงบิดน่าจะอยู่ประมาณหกสิบกว่า
หกสิบกว่า
ใช่ใน
ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ
ก็ไม่ขี้เหร่นะก็พูดถึงถ้าพูดถึงในเรื่องของความเร็วเนี่ยเขาก็สองร้อยบวกๆอ่ะสองร้อยสามสิบ
อืม โอ้
สองร้อยสี่สิบก็เห็นเขาขี่กันถึงนะ
ห้าสิบผมเคยลองแล้ว
สองร้อยห้าสิบเลย
บวก
ก็ถือว่าโอเคใช้
โอเคนะสำหรับเครื่องหกร้อย
และทุกวันนี้ หกร้อยห้าสิบ เอฟ เนี่ยจะบอกว่าราคาไม่แรงแล้วด้วยเมื่อก่อนตอนเปิดตัวรู้สึกว่าอยู่ประมาณ
โอ้
สองแสน สามแสน สิ
สามแสนกว่าสามแสนประมาณสามแสนสองสามแสนสามประมาณนั้น
แบบ ใช่ตอนตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นตัว F ปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าราคาจะอยู่ประมาณมันก็เฉลี่ยแล้วแต่ปีอีกทีหนึ่ง
แล้วแต่ปี
ถ้าเป็นในช่วงของปี สองพันสิบสาม จนถึง สองพันสิบห้า ก็จะอยู่ประมาณแสนหนึ่ง
แต่เออใช่
แสนหนึ่งก็มีให้เห็นแล้ว
เยอะเยอะเลย
แสนต้นๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกโฉมปีที่เป็นโครงขาวแล้วกันเขาจะมีปี สองพันสิบหก ที่เป็นโครงขาวโครงแดงซึ่งจะเป็นตัว
ผงขาว
limited ที่ทำมาเฉพาะปีนั้นๆพวกนี้ก็จะอยู่ประมาณ
อืมใช่
หนึ่งแสนสี่หมื่น
ประมาณนั้น
อ่าอ๋อ ลืมไป หกร้อยห้า หกร้อยห้าสิบ เอฟ เนี่ยพอเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาเริ่มผลิตเป็นแบบไฟหน้า แอล อี ดี ขึ้นมาแล้วอ่าก็จะทำให้รถรู้สึกว่า
นี่ ดูทันสมัยอ่ะเออั
พ ฒนาตามยุคตามสมัยให้ให้ให้ไม่ให้มันแบบว่าดูทันสมัยมากขึ้น แต่ว่ารูปลักษณ์ก็คือพวกท้ายพวกตัวถังน้ำมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมากสักเท่าไหร่
เปลี่ยนแค่ในส่วนของไฟหน้าเฉย
อ่าใช่ มันจะเริ่มมาเปลี่ยนโฉมเลยจริงๆก็คือเป็นพวกปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปจนถึงปี
ๆอืม
สองพันยี่สิบสาม เขาจะทำมาเป็นแบบว่าในรูปลักษณ์ของพวกไฟสองตา เป็นไฟสองตาได้โช้คหน้า
ใช่
ยู เอส ดี จะเป็นโฉมนี้อย่างคันกลาง
อืม
ก็จะเปลี่ยนหมดเลยตั้งแต่ท้ายไปจนถึงแฟริ่งด้านหน้า ชุดโช้คช่วงล่างคือทุกอย่างเปลี่ยน
เปลี่ยนทั้งคันนั่นแหละ
เปลี่ยนหมดใช่
อืม
ก็ถ้าเป็นในเรื่องของตัว R เขาจะเปลี่ยนชื่อรุ่นด้วยเป็นซี
เป็น
บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมเนี้ยเขาจะได้แรงม้าอยู่ประมาณ เก้าสิบห้า
โอ้ขึ้นมาพอสมควรเลยนะ
เก้าสิบห้าตัวใช่ มันจะได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลย เปลี่ยนในเรื่องของชุดโฉมหน้า ระบบโช้คได้เป็นโช้คโชว่ามาให้
อืม
แล้วก็ระบบเบรกจะได้เป็น
ใช่
Radial Mount สี่ pot ก็ถือว่าทำให้การขับขี่เนี่ยมันรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ใช่ แล้วก็
มีในส่วนของ traction เข้ามาด้วยนี่ในโฉมนี้
อ่าใช่ จะมีเรื่องของ traction control ด้วย traction control เนี่ยก็มันจะช่วยในเรื่องของการขับขี่อ่ะทำให้ล้อหลังเนี่ยมันไม่วิ่งไวกว่าล้อหน้า หรือก็คือมันเหมือนว่ามันเป็นการใช้งานแบบตัดกำลังเครื่องยนต์นะนะใช่
อืม
มันจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยการขับขี่มากขึ้น ก็ส่วนมากพัฒนามาในเรื่องของระบบความปลอดภัยซะเยอะ แล้วก็รูปรูปโฉมเนี่ยใช่
ใช่ รูปโฉม
ก็ถือว่าหล่อจนมาถึงตัวปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย
อืม
Honda ได้คิดค้นเทคโนโลยีขึ้นอีกหนึ่งอย่าง
คือ
ก็คือเป็นระบบ e-clutch
E คัต
อ่า ตอนแรกเราก็งง e-clutch มันมันคือยังไงมันมันใช้งานยังไง ก็ทาง Honda เนี่ยเขาได้แจ้งมาว่ามันเป็นระบบคลัตช์ที่เราสามารถใส่เกียร์โดยที่โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์ได้เลย เหมือนเวฟอะ
คือตบลงไปได้เลย
ตบลงปุ๊บบิดได้เลยใช่
แล้วก็บิดเลย
แต่ว่าระบบเนี้ยมันก็มันก็มีวิธีการใช้งานของมันอยู่
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่รู้เนี่ยนะ เราไปเปิดกุญแจ เรากำคลัตช์และเราใส่เกียร์เนี่ยระบบมันจะไม่ทำงานให้นะ
อืม อืม
อ่ะเราก็คือต้องต้องปล่อยคลัตช์ให้รถมันไหลออกไปปกติแล้วก็เติมคันเร่ง
อ่ะ feel เหมือนรถทั่วไปอะแหละ
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบิดกุญแจมาแล้วเราสตาร์ทรถเนี่ย เราไม่ไปกำคลัตช์เราตบเกียร์เลย ระบบมันจะทำงานให้ เราสามารถบิดออกไปได้เลย ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีให้การขับขี่ที่ผมว่ามันแปลกใหม่มากขึ้นนะ
ไม่เคยลองเหมือนกันนะส่วนตัว
ไม่เคยลองเหมือนกันเนี่ย วันนี้เราได้มาคันหนึ่งแต่ผมว่าสำหรับคนที่ไม่เคยลองใช้เนี่ย อาจจะต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานมันสักนิดนึง
อืม
วิธีการคุมคันเร่งของมัน เพราะอย่างที่บอกคือปกติเราจะใช้คลัตช์ในการหน่วงเครื่องยนต์ การหน่วงเครื่องยนต์หรือว่าปล่อยคลัตช์ให้รถเนี่ยมันไหลออกไป
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ใช้ระบบ e-clutch แล้วมันเหมือนมันบิดได้เลยแล้วรถมันพุ่งไปเลยอ่ะมันไม่มีอะไรไปหน่วงมันอ่ะ คือต้องใช้แค่คันเร่งกับเบรกอ่ะ
อ่ะ feel เหมือนรถออโต้เลยบิดบิดบิดเงี้ยเลย
ใช่ ใช่ ผมว่า อาจจะต้องใช้ใช้ความคุ้นชินกับมันสักระยะหนึ่งใช่เพราะว่าผมว่ามันก็
ปรับตัวนิดนึง
<laughs> มันก็ใช้งานดีแต่มันก็มีข้อเสียของมันไปอยู่ในตัวนะ
คือแบบในเขาเรียกในมุมเราเราอาจจะชินกับรถที่แบบว่าเออกำปล่อยกำปล่อยอะไรอย่างเงี้ยไงแต่พอเราแบบเปลี่ยนมาเป็นในรูปโฉมของ
ใช่
e-cut เงี้ยเราก็แบบก็เลยไม่คุ้นอ่ะเออมันไม่คุ้น
ไม่คุ้นอ่ะเออมันไม่คุ้นแน่นอนแหละแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเราเริ่มใช้งานคุ้นชินคุ้นชินกับมันเนี่ยยังไงก็ผมว่ายังไงก็ปรับตัวได้อยู่แล้ว
ไม่น่านาน
ไม่น่านานเพราะว่ามันก็ Honda เขาทำออกมาให้รถเนี่ยเขาเป็นมิตรกับคนขับอยู่แล้ว
อืมเขาเรียกกับ user อยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมเหมือนกัน
เปลี่ยนโฉม
ในเรื่องของพวกไฟหน้าชิวหน้าเนี่ยก็ทำออกมาได้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
อือหือ
ผมว่ามันสวยนะที่สำคัญเลยท้าย
ท้าย
ท้ายสวยมากท้ายเนี่ยปกติถ้าเป็นชัวหกห้าศูนย์ อาร์ ที่เป็นตัวยกยุคเก่าเนี่ยท้ายมันจะสั้นๆป้อมๆ
เออมันดูยังไงยังไงเนาะเออใช่
อยู่ครึ่งล้อเองมั้ง อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นท้ายตัวใหม่เนี่ยเขาออกมาได้เหมือนไฟท้าย แอล เจ็ด เลยท้ายบานๆใหญ่ๆออก
แหลมแหลมโฉบโฉบ
ใช่ผมว่าทำออกมาได้ดีสปอร์ตดีสวยมากแล้วก็ตัวนี้จะได้ในเรื่องของหน้าจอที่เป็นหน้าจอ สี่ ที เอฟทีแล้วด้วย
เป็นจอสีด้วย
ถูกต้องแล้วก็เขาน่าจะปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นน่ะมีระบบชาร์จ
อือฮึ
ยู เอส บี อยู่ใต้เบาะพวกตุ่มการควบคุมอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้แล้ว
เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ด้วย
ใช่ชินจังหลุด
โอ้โหจริงจังหลุดไปแล้ว
ชิน อ้าวชินจังหายไปตัวนึง <laughs> ค่อยไปหาที่หลังแล้วกัน อ่า
จริงจังกระโดด
ชินจังกระโดดไปแล้วตัวมีอ๋อตัวกระจุอยู่ ก็นั่นแหละก็หกห้าศูนย์เขาก็ผลิตออกมาผมว่ามันก็ยังฮิตอยู่อ่ะฮิตมาตลอดถ้าเขาทำออกมามันก็ฮิตตลอดได้ด้วย
จริงหกห้าศูนย์นี่
อย่างโฉมนี้ก็ทำออกมาก็ตอบโจทย์การตลาดได้ดี
โอ้
คนซื้อคนไทยซื้อเยอะมากชอบชอบใช้เยอะมาก
เยอะมาก ไอ้คันนั้นนะส่วนตัวผมมองว่าถ้าแบบว่าคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการขับเงี้ยพี่ว่ามันเหมาะไหมแบบไม่เคยไม่เคยลองขับเลยขับรถคลัตช์ไม่เป็นเลยแล้วมาลองแบบเฮ้ย
อืม
e คลัตช์คือเหมือนแค่บิดบิดบิดอย่างเงี้ยพี่ว่ามันแม่งตอบโจทย์นะ
เหมาะแต่ผมว่าจะต้องเรียนรู้เรื่องคันเร่งมันนิดนึง
อย่างที่บอกไปตอนแรก
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพวกรถหกร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยมันเป็นรถสี่สูบก็จริงเรื่อง
อือฮึ
torque มันไม่ได้หนักมากก็จริงแต่ว่าผมว่ากับมือใหม่เนี่ยผมว่ามาเจอเรื่อง torque เรื่องแรงบิดเนี่ยผมว่ายังไงมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันมันพุ่งมากอยู่แล้ว
มันเหวอมันเหวอ
มันเหวอได้อ่าใช่ก็มือใหม่ขี่ได้แต่ต้องฝึกเรื่องการคุมคันเร่งนิดนึงใช่สำสำคัญมากๆเพราะว่ามันไม่เหมือนกับพวกรถพวกนี้รถพวกนี้ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าเป็นคลัตช์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ขี่ง่ายใช้คลัตช์ในการคุมกำลังเครื่องยนต์ได้อะไรพวกเนี้ย
อืม อืม ใช่
ต้องไปลองดูผม ยังบอกไม่ถูกเหมือนกัน
ในส่วนของ feel ใช่ไหมการขับ
ใช่ต้องไปลองดู feel การขับดูก่อนว่ามันเป็นยังไงมันจะยากไหมก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเราก็พูดถึงหกห้าศูนย์ทั้งสามคันทั้งสามโฉม
สามเจนสามเจนอืม
ที่ทำออกมาณตอนนี้ก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าจะมาพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์คันไหนต่อ
ใช่
ก็ข้อมูลอะไรที่เราพูดผิดไปก็ขออภัยไว้ด้วยเพราะว่าเราดูปุ๊บก็
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช่
ใส่เลยใช่เราใส่เลยแล้วก็โคตรร้อนเลย ใส่
เป็นไรร้อน
ร้อน
แดดดูแดดดิโอ้โห
<laughs>
โคตรร้อนเลย
เปรี้ยงเลย
ใช่ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน
ใช่ครับ
โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ